ภายหลังจากที่ทางการของประเทศอินโดนีเซียค่ะได้มีการเปิดเผยภาพของเรือดำน้ำ เคอาร์ไอ นังกาลา 402 ที่สูญหายไปตั้งแต่วันที่ 21 ที่ผ่านมาแตกออกเป็น 3 ท่อนพร้อมทั้งแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของลูกเรือทั้ง 53 ชีวิตเพราะไม่มีใครรอดชีวิตจากเหตุการณ์นี้ค่ะกองทัพอินโดนีเซียเผยแพร่ภาพชิ้นส่วนของเรือดำน้ำ เคอาร์ไอ นังกาลา 402 บริเวณก้นทะเลลึกห่างจากทางตอนเหนือของเกาะบาหลีประมาณ 100 กิโลเมตร โดยพบเรือดำน้ำแตกออกเป็น 3 ท่อน ซึ่งส่งผลให้ลูกเรือเสียชีวิตทั้งหมด ขณะเดียวกันนะคะ กองทัพอินโดนีเซียได้ดำเนินการกู้สิ่งของต่างๆขึ้นมาจากใต้ท้องทะเลมากขึ้น รวมทั้งสมอเรือ เสื้อชูชีพ ผู้บัญชาการกองทัพเรืออินโดนีเซีย ยูโดมาโกโน ได้แถลงถึงโศกนาฏกรรมครั้งนี้ว่าเรือดำน้ำ เคอาร์ไอ นังกาลา 402 ได้แตกออกเป็น 3 ท่อน โดยลำเรือ ท้ายเรือ และส่วนสำคัญของเรือได้แตกออกจากกัน อีกทั้งยังพบรอยแตกที่บริเวณส่วนสำคัญของตัวเรือ ซึ่งอุบัติเหตุครั้งนี้ไม่ใช่ความผิดพลาดของลูกเรือ แต่เป็นเพราะเรือดำน้ำ เคอาร์ไอ นังกาลา 402 ไม่เคยประสบเหตุเครื่องยนต์ดับมาก่อน อุบัติเหตุครั้งนี้จึงถือว่าเกิดจากปัจจัยธรรมชาติ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ทางการอินโดนีเซียยังไม่ได้ยืนยันสาเหตุที่แน่ชัดที่ทำให้เรือดำน้ำ เคอาร์ไอ นังกาลา 402 ซึ่งใช้งานมานาน 44 ปี จมลงสู่ก้นทะเลในระดับที่ลึกจากผิวน้ำทะเลประมาณ 800 เมตร ซึ่งจากการพบซากชิ้นส่วนเรือดำน้ำอินโดนีเซียลำนี้เกิดขึ้น 1 วันหลังจากที่กองทัพเรืออินโดนีเซียได้ยืนยันว่าเรือดำน้ำได้จมลงสู่ก้นของทะเลหลังจากที่สูญหายไประหว่างการฝึกซ้อมยิงตอร์ปิโดเมื่อเช้าของวันที่ 21 เมษายนที่ผ่านมา ซึ่งทางกองทัพเรือของอินโดนีเซียค่ะมีการส่งทีมค้นหาเฮลิคอปเตอร์แล้วก็เรือรบเร่งค้นหาพร้อมขอความช่วยเหลือไปยังออสเตรเลียและสิงคโปร์ในการมาช่วยค้นหาด้วยเพื่อพยายามช่วยชีวิตของลูกเรือก่อนที่ออกซิเจนของเรือดำน้ำจะหมดลงใน 72 ชั่วโมงหรือช่วงเช้าของวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งทางประธานาธิบดีโจโกวิโดโดผู้นำของอินโดนีเซียได้ออกแถลงการแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของลูกเรือ 53 คนที่สูญหาย ซึ่งแถลงการดังกล่าวผู้นำของอินโดนีเซียให้คำมั่นว่ารัฐบาลอินโดนีเซียจะรับผิดชอบค่าเล่าเรียนของบุตรของลูกเรือทุกรายและกล่าวขอบคุณเจ้าหน้าที่กู้ภัยทั้งของอินโดนีเซียและต่างชาติที่ร่วมภารกิจในการค้นหาเรือดำน้ำค่ะ
ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง 16 นะคะ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ เรายังมีวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกเพียบเลยล่ะค่ะ และถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดการติดตามรายการสด อย่าลืมนะคะ เพียงแค่เข้าไป Facebook TNN Live ค่ะ และยังมีช่องทางอื่นๆ ที่ทำให้คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการของเราได้ เพียงแค่กดลิงก์บริเวณใต้วิดีโอนี้ได้เลยค่ะ